بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. สลามถึงผู้ปกครองและนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ สำหรับบทในวันนี้เราจะมาอ่านอักษรตา กับสระฟัตฮะห์ และอักษรซา กับสระฟัตฮะห์ อักษรตามี 2 เม็ดอยู่ด้านบน อักษรซา มี 3 เม็ดหรือ 3 จุดอยู่ด้านบนนะคะ เรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ بسم الله الرحمن الرحيم. ตา อา ตา ซา อา ซา ตา ซา สองอักษรนะคะ ซา อา ซา ซา อา ซา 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 อา ซา บา อา บา ซา บา อาลิฟ อา อา ตา อา ตา อา ตา ตา อา ตา ซา อา ซา ตา ซา อาลิฟ อา อา ซา อา ซา อา ซา บา อา บา ซา อา ซา บา ซา ซา อา ซา ตา อา ตา ซา ตา ซา อา ซา อาลิฟ อา อา ซา อา ซา อา ซา บา อา บา ซา บา บรรทัดต่อไป สามอักษรค่ะ ซา อา ซา ซา อา ซา บา อา บา ซา ซา บา ตา อา ตา ซา อา ซา ตา อา ตา ตา ซา ตา ตา อา ตา อาลิฟ อา อา ซา อา ซา ตา อา ซา บา อา บา อาลิฟ อา อา ซา อา ซา บา อา ซา ซา อา ซา ซา อา ซา บา อา บา ซา ซา บา บา อา บา ตา อา ตา ซา อา ซา บา ตา ซา อาลิฟ บา อาลิฟ ตา อาลิฟ ซา อาลิฟ ตา ซา ค่ะ สำหรับบทในวันนี้ ให้นักเรียนฝึกอ่านให้คล่องนะคะ อ่านคล่องแล้ว อัดคลิปวิดีโอและส่งคุณครูในไลน์กลุ่มค่ะ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.